มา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  มาแน่ โอ้โหเฮีย โอ้ถือปืนกลไว้ก่อน อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย เข้าหัวกูทุกเม็ดเลยนะ ล่วง อืม เป็นเหี้ยอะไรเกิดใกล้กูชิบหายเลย โว้ยเอ้ย ได้ยินแต่เสียงสไนมันก็เดินใส่กูอย่างเดียวเลยเนาะ มันกูได้ยินเสียงสไนนะเมื่อกี้ วู้ฮู้ เฮ้ยสไนแตกปะเนี่ย โอ้ย ถอยครับต่อย
เอ้ยเพื่อนเก็บของการหน้าบ้านให้หน่อย
ตาย
เอาเพื่อน
โดนกูโดน
เอากูกำลังดันไป
ตาย
แตกแตกแตก
เออ ไอ้บ้านแดงอะสไนจริงด้วย โอ้โห what the fuck มาเดี๋ยววะ หัวทุกเม็ดสไนกูอะ
แตกในบ้านเพื่อนของแตกในบ้านเพื่อนเน้น มีมีมันเก็บสไนไป
หน้าบ้านมึงอ่ะหนึ่ง
ข้างใน
แม่งดิฟไปแล้วโอ้
โหมึงได้สไนก็บอกเดียวมึงดีเลยเหรอ
ระบาดดิ เบอร์เลย
บอกระบาดเองเหรอวะ เออ เหี้ยถึงที่หาย
อืมยากอยู่น้องเอาพี่อะ พวกมันหมดแล้วปะเนี่ย ดูดิแม่งได้ยินเสียงสไนมันดันมาอย่างเดียวเลยอะ ซ้ายจะถึงแล้วต้องเอาซ้ายก่อน ซ้ายตาย แต่เอ้ยไม่ไม่ตายวะไอ้เหี้ย ตายเด็กกูอย่างงี้มึงดันมาแล้ว ตายยังยังถือว่าคมอยู่ อ้าวแล้วยืนนิ่งทำไมเราพี่ <laughs> หลุดเลยครับ อ้าว มาขอสักยี่สิบคิวพอเลย สักยี่สิบคิวอ่ะ ซ้ายมันจะถึงแล้ว ซ้ายล่วง เหลือขวา ตายกูอย่างงี้กูตาย ตาย
เบบี้ที่เลขแปด
ว่ามึงแม่นไปวะ
กลัวมันเลยวะ กูก็มีปืนกลนะไอ้สัตว์ แม่เย็ด <laughs> โอ้กูว่าไม่รอดแล้วนะ กูว่ากูไม่รอดละกูว่ากูตายละ กูว่ากูไม่รอดละ
โหลเพื่อนที่เลขแปดน้อย
ไอ้ไอ้อันนี้พูดจริงๆ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดอะไอ้แค่สมัยแม่งแม่นเกิน
แตกยัง ซ้ายมายังวะ ซ้ายตาย
โหโลปุ๊บหัวหลุดปั๊บอะ
ดูดเปล่า
โอ้สองตัวแล้ว กูไม่รอดแน่
เลขเจ็ดอะ
คนหินเนาะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
โอเค
โขดหินมันแม่นเกิน
มึงไปเอามันดิ
ดูดิมันจะโดนลุมแต่กูอ่ะเย็ดเป็ด
วิ่งแล้ว
โว้ไอ้
ตาย ได้
แม่งแม่นชิบ
เหี้ย
สวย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 
หายสัตว์
ทั้งเซิร์ฟมันยิงกูอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย
แล้วของกูมึงทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ what the fuck